สวัสดีครับ วันนี้งานเร่งด่วนครับ ลูกค้าโทรมาว่ารถเสียอยู่ข้างนอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป ให้การช่วยเหลือลูกค้านะครับ ตอนเช้ายังสตาร์ทได้ออกมาดีๆนะครับ แล้วก็มาจอดไว้ที่บริษัทนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการนี้ลูกค้าบอกว่าเป็นมาได้สองครั้งแล้วครับ ก็ผม ฟังเหตุการณ์แล้วก็น่าจะเกิดจากไดสตาร์ทนะครับถ่านน่าจะหมดนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่า เมื่อเช้ายังสตาร์ทได้อยู่เลยครับ แต่พอตอน ที่จะออกมาทานข้าวตอนกลางวันเนี่ยครับ ช่วงเที่ยงจะพักเที่ยงนะครับ สตาร์ทไม่ติดครับ สตาร์ทเงียบนะฮะ ก็ ลูกค้าบอกว่าเคยมีแบบว่าอาการแบบนี้แล้วก็เคาะที่ไดสตาร์ทแล้วมันใช้ได้นะครับ ก็เลยใช้มาก่อนตอนนี้เคาะและสตาร์ทเงียบครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องไปช่วยลูกค้าก่อนครับ อย่าลืมนะครับ งานเร่งด่วนนะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็เรียกใช้บริการได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาถามได้นะครับว่าสาเหตุยังไงครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ อำเภอปากเกร็ดนะครับ มุ่งหน้าอำเภอปากเกร็ดแล้วก็อยู่ใกล้ๆวัดสะพานสูงนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะออกไปถึง สะพานพระรามสี่ปากเกร็ดนะครับเราจะไม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดสะพานสูงนะครับ ถึงแล้วครับ ในบริษัทนะครับ เดี๋ยวติดต่อรปภก่อนครับ มาซ่อมรถคุณฝ้ายครับ รถแล้วนะครับเป็น โตโยต้า แคมรี่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะเช็คว่าแบตเตอรี่มีไฟดีหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่ไฟเต็มครับ ไม่ได้เกิดปัญหาที่แบตเตอรี่ไฟอ่อนนะครับแต่สตาร์ทเงียบนะครับ ผมลองไปกดสตาร์ทดูอีกทีนะครับ เบื้องต้นสตาร์ทแล้วเงียบนะครับกดสตาร์ทแล้วเงียบผมจะเคาะๆดูก่อนนะครับ เคาะที่ไดสตาร์ทตัวนี้นะครับดูนะครับ หนึ่งสองสามนะครับเคาะอีกทีครับหนึ่งสองสามนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับ ว่าจะสตาร์ทได้หรือเปล่านะครับ สตาร์ทเงียบเลยนะครับ อ๋อมีสายสตาร์ทหลุดครับผม สายสตาร์ทหลวมครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทอีกทีนึง เมื่อกี้ลองจับสายสตาร์ทที่มาจากที่กุญแจนะครับมันหลวมอยู่ นะครับ เดี๋ยวลอง สตาร์ทดูอีกทีนะครับ โอเคครับสตาร์ทติดปกติแล้วนะครับ สายสตาร์ทหลวมนะครับเป็นสายสตาร์ทหลวม ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับ ว่าไม่ต้องถอดไดสตาร์ทนะครับ มาแก้ไขเบื้องต้นให้นะครับ ว่าตอนนี้สตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวลองดับอีกทีนะครับ สตาร์ทครับ ติดปกตินะครับ ดับอีกทีครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทปกตินะครับ เป็นอาการของสายไดสตาร์ทมันหลุดนะครับ อาจจะเป็นปลั๊กเสียบนะครับ ตัวล็อกก็อาจจะเสียหายนะครับเดี๋ยวจะแก้ไขให้แน่นนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Camry นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นี่เช็คเบื้องต้นนี่เราอย่าไปฝืนจี้สตาร์ทนะครับ เพราะว่าผมเคยเจออาการของเกียร์ออโต้นะครับ บางทีเราไปฝืนฝืน ใช้สายไฟจี้สตาร์ทไม่ได้นะครับ เพราะบางทีเกียร์ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องสตาร์ทได้นะครับ รถอาจจะพุ่งได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ควรจะเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะจี้สตาร์ทนะครับ วันนี้ก็จบ การบริการให้ลูกค้างานเร่งด่วนนะครับ คือสายไดสตาร์ทหลุดหลวมนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้แน่นแล้วก็จะส่งงานลูกค้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม